สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้ผมจะพามาชมเหรียญรุ่น 2หลวงพ่อขอม วัดไผ่โรงวัว ปี 2500 ได้มาคมมาก ทำความสะอาดนิดหน่อยก็สวยเลย รุ่น 2นี่ก็นิยมนะ นิยมเล่นหาอยู่นะ เรามาลงกล้องดูกัน มาเหมือนเดิมเลย <coughs> เหมือนเดิมเป็นอันดับแรกมันเมตตาหลวงพ่อเห็นไหม เห็นไหม คม แล้วกลม เห็นไหม คมด้วยแล้วกลมด้วย เปลือกตาเป็นไง สองชั้น เป็นเปลือกตาสองชั้น คมเลย ตรงเปลือกตาสองชั้น ตรงนี้มีรอยแตกนิดหน่อย รอยแกะซ้อนเห็นไหม นิดนึงตรงเนี้ย ดูเปลือกตาสองชั้น หูเป็นไง หูคม เป็นสัน เป็นสัน นี่เบอร์ ร่องจมูกเป็นไง คม สันจมูกคม ปากคม คางคม ใช้ได้ ทุกอย่างครบ ดูสังฆจีวรหลวงพ่อบ้าง จีวรคมๆเลยเห็นไหม เป็นเส้นคมๆเลย จีวรคมมาก เดี๋ยวขยับกล้องเรียน จีวรคมมาก นะ แล้วมีร่องรอยการขูดการแกะเห็นไหม มีร่องรอยการขูด มาดูตัวหนังสือเด้ เป็นแท่งแล้วหัวมีรูทุกอัน แล้วนี่เราดูหัวคมทุกอัน ปลายขอไข่แหลมๆแบบนี้นะ เนี่ยปลายขอไข่นะ หัวแหลมแหลมแบบนี้เลย เอามาก็เหมือนกันเห็นไหม แหลมๆคมแบบนี้เลย มาดูลายผมหลวงพ่อ เห็นไหม ลายผมเล็กแล้วคม เห็นไหม ลายผมเป็นธรรมชาติเล็กแล้วคม เห็นไหม เล็กแล้วคม เห็นไหม นี่เห็นหน่อย เล็กและคม ผิวเหรียญนี้ก็ได้อายุแล้วนะผิวเหรียญเก่าตามกาลเวลา มาดูหน้าหลวงพ่อแล้วถ้าเราตะแคงดูเราจะเห็นเห็นไหมร่องรอยการขูดการแกะไหมตรงร่องแก้มเห็นไหมความคม ตรงร่องแก้มเห็นไหมเราจะเห็น รอยขูดที่ไม่เรียบตึงตรงแก้ม ตรงคางตรงอะไร รอยนูนเว้า ที่ไม่เท่ากันไหมรอยขูดยับย่นเห็นไหมตรงหนวดตรงอะไร แม้ตรงเบ้าตา มาดูขอบตัด ขอบตัดเป็นตัวตัดเกือบสุดแล้วก็ฉีกเห็นไหม ยังเป็นตัวตัดเกือบสุดแล้วก็ฉีกอยู่ ผมไม่เห็นนะข้างเลื่อยผมมีพระปี2460นะ ก็ไม่ใช่ข้างเลื่อยเดี๋ยวลงให้ดู มันก็เป็นข้างปั๊มเหมือนกัน มี2เหรียญด้วย3เหรียญด้วย ไม่เห็นข้างเลื่อยสักทีหนึ่ง มาดูข้างหลัง เห็นไหมดูยันคม นูนคมเลยเห็นไหม ถ้าเป็นแท่งคม มีร่องรอยการขูดการแกะเห็นไหมตรงยันนี่เห็นไหม ตรงนี้เห็นไหมมีร่องรอยการขูดการแกะ เห็นไหม ร่องรอยมีร่อง มีร่อง มีร่องรอบๆร่องรอบๆเห็นไหมเหมือนมีกรอบ เหมือนระบายสีข้างในอ่ะ นะความคมความอะไรต้องได้ไหม แล้วดูยันมันเป็นแท่งเลย ในนี้ต้องคม ในร่องในรอยพวกนี้ต้องคม เนี่ยในซอกในร่องอะไรพวกนี้ต้องคม ยานเป็นแท่งอย่างนี้เลย นูนเป็นแท่งอย่างนี้เลย แล้วคมนะ ไม่ใช่ว่าไม่คม ไม่ใช่เป็นนูนแท่งนูนๆลื่นๆนะ เห็นไหมเขาจะมีรอยแกะรอยอะไรเขาอยู่เห็นไหม ร่องรอยการขูดการแกะเห็นไหมที่ไม่เรียบตึงเห็นไหม ตามซอกตามอะไรพวกเนี้ย นะ เนี่ยตามหัวตามอะไรพวกเนี้ย จะมีอยู่ ตำหนิการแกะการอะไร <coughs> เหรียญนี้ก็เล่นหากันหลักหมื่นกลางถึงปลายนะ สวยๆคนก็ออกได้ก็เป็นแสนได้ อย่างเช่นเหรียญเนี่ยสวยมาก มาดูหน้าหลวงพ่ออีกทีหนึ่ง หน้าหลวงพ่อขอมไม่ใช่ทีหนึ่งเห็นไหมจมูกดีเลยเห็นไหม ดูหน้าตาคมเปลือกตาคมมาก หูคมหมดเลย ตะแคงดูไหมจะเห็นร่องรอยไหม ความไม่เรียบตึงเห็นไหม บนใบหน้าเห็นไหม ข้างแก้มข้างอะไร รูจมูกต้องคม สูตรของผมต้องมีรูจมูกต้องคม เส้นผมเส้นอะไร ถ้าพี่ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ ตอนนี้มี Super Thanks ให้ได้นะพี่ๆถ้าพี่ชอบพี่ๆถูกใจกด Super Thanks ให้ผมได้นะ หรือพี่อยากสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ เราจะได้มาเรียนรู้พระไปพร้อมกัน มีสิทธิประโยชน์มากมายพี่ลองอ่านดู เห็นไหมตัวตัดก็ยังเป็นตัวตัด เห็นไหมตัดเกือบสุดแล้วก็ฉีก ตัดเกือบสุดแล้วก็ฉีก ฝั่งนี้ก็เป็นตัดเกือบสุดแล้วก็ฉีก มันสุดมาตรฐานอะ ถ้าเซียนเขาบอกว่าตัดอย่างนี้เก๊ก็เก๊กับหมดอะเหรียญอะ มาตรฐานของยุคเขาเลย มาตรฐานยุคใครยุคมันยุคมันตำหนิมันเหมือนกันอยู่แล้วยุคต่อยุค ยุคของเซียนมัน30กว่า36อัพ ขอบตัดอย่างนั้นอะ เหมือนมาทำใหม่ตอนปี30กว่าทั้งนั้นน่ะ ขอบตัดเลยเหมือนกันหมดเลย มา ความคมความอะไรเราต้องได้ ดูคอดูอะไรแม่รอยยับย่นแม่รอย layer สูงต่ำ มีนูนมีเว้า สวยๆเลย ดูยันหลังทีหนึ่ง